สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้นะครับด้วยความห่วงใยจากรายการนะครับสู่ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราต้องดูแลตนเองนะครับ ไปไหนก็ตามนะครับอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างเรื่องการล้างมือต้องทำเป็นประจำจนเป็นนิสัยนะครับ ด้วยความห่วงใยเหล่านี้เราจะพบกันอยู่ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. صدق الله العظيم.
ท่านผู้ชมครับมุสลิมในแต่ละพื้นที่อาจจะมีความแตกต่างกันทางด้านขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นนะครับแต่หลักการอิสลามแล้วยังคงเหมือนกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมจังหวัดตราดครับที่บ้านใหญ่ม่อมในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
ณตรงนี้ฮะ เขาเรียกว่าหมู่บ้านยายม่อม อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด มัสยิดหลังนี้เป็น มัสยิดที่สามของจังหวัดตราด นะครับ มัสยิดแรกก็คือบ้านน้ำเชี่ยว มัสยิดที่สองก็คือ บ้านแหลมทองหลาง แล้วก็มาที่สามเนี่ย มัสยิดบ้านยายม่อม มัสยิด สถานที่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วที่เราอยู่กันมานะประมาณ ร่วมร้อยปีแล้วครับ ร้อยปี มัสยิดหลังแรกอยู่ฝั่งนู้นหาดทรายดำ สมัยนั้นก็เขาก็ไม่ว่าอะไรอยู่กันประมาณ ย้ายจากตรงนั้นมาปีสิบสองอ่ะสองพันห้าร้อยสิบสอง แล้วก็มาสร้างเป็นบาแล สองแล้วก็มาสร้างเป็นมัสยิดสามแล้วก็ มันพังหมดก็มาทำอีก ก็เป็นครั้งอันเนี้ย สุดท้ายที่ถาวรหน่อยเห็นที่ณตรงเนี้ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย จริงๆแล้วชุมชนที่เนี่ย บ้านบ้านที่มีมีอยู่ที่ยายม่อมเนี่ย สมัยผมมาเป็นเด็กๆเนี่ยอายุสิบสี่สิบห้า มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าบ้านเอง เกาะริมเกาะริมทะเลอ่ะมันเป็นชายนิดเท่านั้นเอง จนกระทั่งว่า มันเกิดเขาเรียกสุขาสุขาภิบาล ก็เริ่มบูรณะและเริ่มมีดินมาถมมีอะไรต่างๆตามบ้านตามอะไร เมื่อก่อนบ้านก็ไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะทำมาหากินกันแบบ ออกทะเลเขาเรียกเขาเรียกกันนะเขาเรียกประมงพื้นบ้าน เรือเล็กๆเรือไม่โต ผมเองก็ก็ทำเคยทำทำประมง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนสมัยสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมันหาหากินง่ายใช่ไหมฮะ ปลาหาง่ายปูหาง่ายเนี่ยลงไปนิดก็ได้และปูลงไปหน่อยก็ได้และปลากุ้งอะไรต่างๆได้จนกระทั่งบัดนี้วิถีชีวิตก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงไป มาทำการค้าบ้าง บางบางคนก็มีตังค์มีสวนไปที่สวนบ้าง ค้าขายบ้าง แล้วก็ทำอาชีพ ช่างไม้ช่างปูนอะไรรับเหมา เนี่ยคือว่าอาชีพของเรา ก็ตอนนี้มันไม่ใช่ประมงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว หลากหลาย ก็การช่วยเหลือในชุมชนเนี่ย ก็มีเทศบาลได้ให้มาการช่วยเหลือบ้างเรื่องคนยากจนคนยากไร้คนคนไร้ที่ทำกินหรือว่าคนไร้ที่อยู่อะไรต่างๆเขาก็จะมาสนับสนุน นะคือเทศบาลนะฮะเทศบาล และพวกเราเองเนี่ย ก็มีมีงานชิ้นหนึ่งซึ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ย เป็นงานศาสนา เราจะเดินเดินเยี่ยมตามบ้านแล้วก็ใครยากจนใครป่วยเราก็จะต้องไปเยี่ยมกันตลอดเลย ช่วยเหลืออะไรได้เราก็ช่วยเหลือ อยู่กันแบบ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 พี่แบบน้องอะฮะ แบบพี่แบบน้องในช่วงรอมฎอนเนี่ยเราก็มีการ ปกติก็ละหมาดตะเราะห์อยู่แล้วแต่ที่เนี่ย มันดีอย่างตั้งแต่ผมจำความความได้นะ คนส่วนใหญ่จะมาละหมาดตะเราะห์ก็เต็มสุเราเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็มีการละศีลอด แล้วก็เด็กตัวเล็กๆน้อยๆนะปสองปสาม อันนี้มันจะมันจะถือศีลอดทั้งหมดเลยอ่ะห้ามก็ไม่ไม่ไม่ฟังมันก็จะถือศีลอด เด็กส่วนใหญ่นะที่เนี่ยโดยมากจะถือศีลอดกันไปโรงเรียนนะไปเรียนสามัญปหนึ่งปสองปสามแข่งกันไงไหม ตอนไหนตอนไหนมาแล้ว ส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะจะถือศีลอดแต่แล้วที่นี่ถ้าหากว่าแล้วผมจะบอกประกาศเลยว่าถ้าเข้ารอมฎอนเนี่ยห้ามห้ามนิ่งศาสนาห้ามอยู่แล้วแล้วผมก็ต้องกำชับอีกหน่อยอย่ากินอาหารและร้านค้านี่จะปิดหมดเลย จะเปิดในช่วงหลังอาซัด นั่นแหละแล้วจะมีของขายเต็มเลยพลารอมฎอนเนี่ยเต็มเลยของกินของอะไรเต็ม ก็มีโอกาสได้ ชาวบ้านก็ได้ขายขนมกันอะไรกัน ละศีลอด ทั้งหมดนะถ้าพูดถึงทะเบียนสัปบุรุษเนี่ย สองร้อยกว่าครัวฮะ สองร้อยกว่าครัว ทีนี้บางบางครัวมันก็สามสามครัวมั่งสองครัวบ้าง นะ บ้านประมาณร้อยกว่าบ้านฮะ ผมจะเน้นหนักถึงเรื่องการศึกษามาก เด็กและเยาวชนไม่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผมก็พยายามที่จะสอดแทรกเรื่องศาสนาเข้าไปอาจจะประชาสัมพันธ์ที่มัสยิดอะไรต่างๆคือเราเป็นห่วงกลัวว่าจะคอยตามไปกับ ฝรั่งมังค่าที่เขามาเดินมาบ้านเราอะไรต่างๆแต่ก็ดีอย่างนึงว่าในโซนนี้มันมันไม่มากเท่าไหร่ นะแต่ส่วนใหญ่ชุมชนที่จะมาก็ เหมือนกับที่สัมภาษณ์เมื่อกี้แหละมันเป็นลักษณะมาเที่ยวมาดู วิถีชีวิตอะไรมีปลากรอบปลาอะไรนั่นแหละฮะ ก็มีรายได้ส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยในชุมชนเรา ตรงนั้นแหละถ้าไม่มีปัญหาอะไรเรื่องศาสนา แล้วตอนนี้เด็กรุ่นหลัง ก็ได้เราได้ไปส่งเรียนเป็นสิบสิบแล้วเขาได้มาสอนเด็กมั่งอะไรมั่ง เป็นครูสอน เนี่ย ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยฮะเด็กรุ่นหลังทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กอายุยี่สิบตอนเนี้ยที่กำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็ศิษย์สอนนี่ครับผมจะไม่เอาไปไหนพอก็จบมาผมจะรีบเอาเข้าไปแล้วหาเงินให้เขาได้ช่วยเหลือครอบครัวเขา แล้วถ้าหากว่าเราไปหาบุคลากรที่อื่นเนี่ยมันจะแพง เขาก็เขาอยู่กับเราไม่นานเดี๋ยวเขาไปแล้ว นี่ของเราเองให้น้อยเขาก็ไม่ว่าไงใช่ไหมฮะเรื่องสอนศาสนา ก็ดีขึ้นฮะดีขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะปกครองผู้คนในชุมชนของเราเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของศาสนาเนี่ยครับ มันจะต้องเริ่มจากตัวเราก่อน นะมันจะต้องเริ่มจากตัวเราทำก่อนแล้วก็บอก จะอยู่จะไปใช้เขาไปห้ามเขาเราจะต้องละเว้นก่อน เราจะต้องปฏิบัติให้เขาได้เห็นก่อน การการใช้เขาเรียกว่าการ การที่จะทำให้เขาได้ตามเราเนี่ยมันเขาจะต้องดูตัวเราเป็นตัวอย่างเพราะเราเคยได้ได้เรียนรู้ในท่านศาสดาและก็บรรดาศอฮาบะห์เนี่ย นะในศาสนาเนี่ย พอเขาจะทำอะไรมาเนี่ยเขาจะต้องเริ่มจากตัวของเขาก่อน ลูกบ้านหรือว่าคนที่อยู่ใต้ปกครองเรานั้นเขาจะได้ตามเราได้ง่ายอันนี้มันเป็นข้อสำคัญเลย บาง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 มุกเข็มบางบางที่นะฮะ นะ ก็เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เริ่มจากตัวของเขาเองอยู่ๆเขาก็ไปใช้มันก็ไม่มีผลไม่มีประสิทธิภาพ ก็ขอฝากให้กับพี่น้อง มุสลิมนะฮะ ก็จะทำอะไรทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องศาสนาเนี่ย เราจะต้องเริ่มจากตัวของเราก่อนถึงจะมีประสิทธิภาพ
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยประเด็นสำคัญนะครับในเรื่องราวของการดูแลพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพนะครับที่เขาจะต้องได้รับการรักษาผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองผมกำลังพูดถึงศูนย์พักคอยนะครับก่อนที่เขานั้นจะมี สภาพร่างกายหรือว่ามีอาการมากขึ้นนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นศูนย์พักคอยตรงนี้นะจะมีประโยชน์มากเลยทีเดียวที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านรองศักดิ์ชัยบุญมานะครับเพื่อที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะครับ <coughs> สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ครับสลามอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมุสสลามครับ
ครับ ในฐานะที่ท่านรองเป็นรองผู้ว่าและเป็นมุสลิมนะครับ ที่เป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ทราบข่าวว่ามีการรวมตัวกันตั้งกันเป็นชมรมนะฮะข้าราชการพี่น้องมุสลิมในกรุงเทพมหานครเนี่ยทั้งผู้ที่เป็นลูกจ้างด้วยข้าราชการด้วยเนี่ย ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับบุคลากร
คือเดิมเดิมเนี่ยนะครับตั้งแต่รุ่นรุ่นพี่ๆนะครับที่ทำเนี่ย
ครับ
เขาก็เคยคิดกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะครับคือมุสลิมในกทมเนี่ยเยอะ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่ามันกระจายอยู่ตามสำนักบ้างเขตบ้างมันไม่สามารถถึงเวลาที่จะมีกิจกรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะมารวมตัวกัน
ครับ อืม ครับ
ครับก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะตั้งเป็นคล้ายๆกับเป็นชมรม
อ่าฮะ
ครั้งแรกก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับก็ตั้งมาเนี่ยไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
ก็ถึงเวลาใครอยากจะมาก็มานะครับใคร
อืม
ใครที่ไม่รู้ก็จะไม่มานะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนะครับก็คือ
ครับ
มันมีประเด็นที่ที่มันเป็นความคิดที่เริ่มว่าเราต้องทำให้มันเป็นเอ่อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนื่องจากว่า
อ่าฮะ อืม
เวลาที่มุสลิมเนี่ยเกษียณราชการ
ครับ ครับ
ก็ ที่ทั้งที่เป็นผู้ใหญ่
อือฮึ
นะครับตอนนี้เวลาคนที่จะไปดูแลที่เป็นมุสลิมเองเนี่ยไปน้อยมาก
อืม
นะทั้งๆที่เขารับราชการจนเป็นระดับบริหารนะครับก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนี้
อืม ครับ
นะครับเหมือนเราเนี่ยอยู่กันเองแต่ว่าเราเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครนะครับบางคนเนี่ยไม่รู้เลยว่าคนนี้เป็นมุสลิม
อืม ครับ
นะครับเนี่ยในในกรุงเทพมหานครเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเรามีผู้บริหารที่เป็นผู้ใหญ่
ฮะ อ๋อเหรอฮะครับครับอืม ครับ
นะครับแล้วก็เสียเนี่ยก็พยายามจะดึงมาให้รู้จักกัน
อืมครับ
นะครับสุดท้ายนะครับก็คุยกันนะครับก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับที่เกษียณไปเนี่ย
ครับ
ก็ตั้งเป็นชมรมนะครับเป็นรูปเป็นร่าง
อืม ครับ
นะครับนะครับคราวนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็มีการรวบรวมมาตอนนี้จริงๆแล้วมุสลิมที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเกือบ สามพัน คน
อืมเอาละครับทีนี้เข้ามาสู่ประเด็นที่ ปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะด้วยความห่วงใยและกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นพื้นที่ สีแดงเข้มนะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนต้นๆเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยด้วยความห่วงใยของกรุงเทพมหานครเองเนี่ยการสร้างศูนย์พักคอยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยเหลือบรรเทาเบาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอยากให้เล่าให้ฟังสักหน่อยครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงตรงนี้
คือเรื่องศูนย์พักคอยเนี่ยมันมันต้องเริ่มตั้งตั้งแต่แรกก่อนนะคือเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อเราก็คิดว่าคนที่ป่วยนะครับได้รับเชื้อเนี่ยต้องไปรักษาในโรงพยาบาล
อ่าครับ
นะแต่คราวนี้จำนวนจำนวนที่ผู้ป่วยที่มันมากขึ้นโรงพยาบาลรับไม่ได้
ครับ
ก็ก็จะขยับออกมานะตั้งโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลสนามก็คือรับเฉพาะผู้ป่วยตรงนี้โดยเฉพาะ
อือฮึ
ก็คือแบ่งเบา งานของโรงพยาบาลมาอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็ยังไม่จบนะโรงพยาบาลสนามก็เต็มอีก
อืม
นะครับก็เลยเปลี่ยนนะครับว่าจากโรงพยาบาลสนามเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นศูนย์พักคอย
ครับ
นะก็จะย้อนกลับมา คราวนี้ระดับนะครับระดับของการรับรักษาเนี่ยปกติเนี่ยครับเดิมโรงพยาบาลสนามนะครับก็รับเฉพาะสีเขียว
อือฮึ
ถ้าสี ถ้าสีเหลืองแก่หรือสีแดงก็ไปอยู่โรงพยาบาล
ครับ ฮะ ต้องอยู่โรงพยาบาลละฮะ
ตอนนี้โรงพยาบาลสนามก็พัฒนาขึ้นมาเกือบเป็นโรงพยาบาลก็รับได้ทั้งเหลืองแดงแดง
ครับ อืม แต่เขียวล่ะตอนนี้
ตัว
อ่า
เขียวยังไม่มานะเขียวเขียวยังยังไม่มา
อ่า ใช่เขียว อ่าเขียวจะอยู่ไหน อ่าครับ
อ่า เสร็จแล้วก็เขียวไม่มีปุ๊บก็เขียวก็ต้องมาเป็น
อืม
ซี ไอ ก็คือเป็นเป็นศูนย์พักคอย
อื ม ครับผมครับ
นะก็ก็คือว่า ต่อไปเนี้ยคนเขียวนะครับเข้าศูนย์พักคอยนะครับถ้ามันวิวัฒนาการเป็นเหลืองก็ไปโรงพยาบาลสนามเป็นแดงก็ไปโรงพยาบาลตรงนี้จะเป็นสามส่วน
อืม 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 อ่าฮะ ฮะ
คราวนี้ปัญหาต่อมาว่า
ครับ
หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยนะตัว ตัวเอ่อเขาเรียกว่าศูนย์พักคอยที่เราตั้งเนี่ยตอนนี้จริงๆเราตั้งมาหกสิบกว่าศูนย์แล้ว
ครับ อืม
นะครับทั่วกรุงเทพมหานคร
ครับผม
นะครับแต่ประเด็นคือ วันนี้นะครับมันมีการแยกอีกว่า
อืม
โรคเนี่ยมันมันคือหลังจากเขียวนะครับไปเป็นเหลืองเป็นแดงเนี่ย
ครับ
อัตราของของผู้ป่วยเนี่ย
ครับ
สีเขียวเนี่ยจะอยู่นอกระบบละจะอยู่นอกระบบก่อนแต่ว่าเหลืองกับแดงเนี่ยมันเต็มไปเต็มไปหมด
อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อมันเต็มไปหมดปุ๊บเนี่ย แนวโน้มนะครับของศูนย์พักคอยที่ที่เดิมคือเราคิดว่าจะรับสีเหลืองเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันก็มีบางศูนย์นะครับที่ต้องวิวัฒนาการไปเป็นโรงพยาบาลสนาม
อ๋อ ครับผมฮะ
นะก็คือจะรับรับพวกสีเหลืองบ้างละ
ฮะ ครับฮะต้องขยับละอืม
คราวนี้สีเขียวสีเขียวก็ไม่มีที่อยู่อีก
อ่าฮะ อ่า อ่า เอาไงตอนนี้
ก็คิดกันต่อว่าถ้าอย่างนี้เราเราจะไปสร้างนะครับศูนย์พักคอยเพิ่ม
อืม
นะครับแต่ว่าปัญหาของมันก็คือว่าการสร้างศูนย์พักคอยเนี่ยนะหนึ่งแล้วเราต้องใช้เวลาในการที่เราจะระดมคนนะบุคลากร
อ๋อฮะ ครับที่ด้วย
ที่ด้วย
อืม
นะครับสถานที่มันเหมาะไหมเพราะว่าศูนย์พักคอยกันไหนนี่ก็ต้องใช้เป็นร้อยเตียง
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งหาสถานที่เนี่ยมันมันไม่ค่อยได้นะในกรุงเทพ
อืม สเกลที่เราพูดกันถึง ซี ไอ นะมันก็จะเล็กลงมา
เล็กลงมา
อ่า สเกลจะเล็กตามภาพนะฮะ ผมพยายามอ่านภาพตาม สเกลจะเล็กลงมานะฮะ
ครับ
คนที่เป็น เอช ไอ ก็บางทีอาจจะไม่สะดวกที่บ้าน
ครับ
นะฮะ ด้วยอะไรประการทั้งปวงอ่ะ
ครับ
ก็มารวมกันนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เป็น ซี ไอ แต่เป็นสเกลเล็กลงมาอ่า
ครับ
โอเคต่อฮะ
คราวนี้มันมันก็คือยังไม่พูดระบบรักษานะเพราะมันมันจะมีปัญหาเรื่องระบบรักษาอีกแต่ว่าการระบบการตั้งเนี่ยนะ
อ่าฮะฮะ อืม ครับ
ตั้งเนี่ยตั้งง่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่า แนวคิดเดิมก็คือเอาคนในชุมชน
อา ครับ
นะครับดูแลกันเองในสถานที่ที่กำหนด
อาดูแลกัน ครับ
ใครป่วยในชุมชนเนี้ยมาอยู่ตรงนี้ใครป่วยก็มาอยู่ตรงเนี้ย
อืม ๆๆ
แล้วก็ชุมชนก็ดูแลเพราะว่าเรามีจะมีเจ้าหน้าที่ของเป็นอสสอาสาสมัคร
อา ครับ
นะครับเป็นอสสเข้ามาดูแลมีพวกอปปรในพื้นที่นะครับแล้วก็พวกจิตอาสาในพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมาคอยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยให้กับพี่น้องนะครับ
อืม ครับ อืม อะฮะ ครับ
แล้วคนที่อยู่ในในชุมชนที่ป่วยเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไปอยู่ในระบบเนี่ยทุกคนจะรู้จักกันหมด
อา ใช่ เพราะก็อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงใช่
อยู่ในชุมชนเดียวกัน
ในชุมชนเดียวกัน
จะรู้จักกันหมดนะมันไม่ไม่ต้องไปคุยอะไรกันมาก
อืม
แล้วก็คนที่อยู่โดยรอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าก็คนที่จะเข้ามาเป็นพี่พี่อานาอาเป็นพี่น้องกัน
พี่ป้าน้าอาอืมครับเข้าใจครับ ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ว่าไอ้ระบบเอ่อเขาเรียกว่าเป็นมินินะเป็น semi ซีไอของชุมชนเนี่ยผมขออนุญาตใช้อย่างนี้
ครับ อา ๆ ๆอาเราเรียกอย่างงี้แล้วกันครับ ครับ
มันเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เป็นชุมชนมุสลิม
อืม
ตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่ประมาณคือเดิมเนี่ยเดิมมีประมาณเจ็ดสิบกว่าแต่ว่าหลังจากเจ็ดสิบกว่าก็มีมีการเอามาดูแลมีระบบของระบบของทางราชการเข้าไปดูแลมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นที่ชุมชนดูแลกันเองตอนนี้ประมาณเกือบหกสิบ
ครับ อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ อืม ครับครับ
ในหกสิบชุมชนเนี่ยนะครับที่สร้างขึ้นมาเนี่ยคือชุมชนอาจจะมีสิบ ยี่สิบสามสิบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ครับแล้วแต่ครับ
ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาในมัสยิดบ้างนะครับในโรงเรียนสอนศาสนาบ้าง
อืม ครับครับ
นะครับแล้วก็ในชุมชนนะครับที่มันเป็นโรงเรียนเป็นมูลนิธิเกี่ยวของมุสลิมจะเยอะมากนะครับมุสลิมประมาณแปดสิบกว่าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม ครับ อ๋อครับครับ ครับ
ที่เหลือก็จะเป็นตามศูนย์เด็กเล็กในชุมชนนะครับแล้วก็เป็นวัดบ้างนะครับก็จะมีนะแต่ว่าที่สำคัญก็คือตรงนี้นะครับเราเราได้แนวคิดว่าถ้าตรงนี้เนี่ยชุมชนดูแลกันเองเนี่ยวันนี้นะครับระบบ
อือฮึๆ ครับ
ซี ไอ ที่เขาตั้งมาเนี่ยมันแทบไม่มีใครไป
อืม อืม ใช่
เขาเขาอยู่ใกล้บ้านเขานะครับ
ครับ ก็เลย เอ่อ หดตัวลงมาเป็นมินิเสีย
ครับ
นะ เพราะเป็นมินิที่ท่านพูดเนี่ยมันความสะดวกจริงรอบข้างมองไปทางไหนญาติพี่น้องพรรคพวกรู้จักกันหมด
ใช่ครับ
แต่ปัญหาว่าพอไม่มีระบบบริการสาธารณสุขเข้ามารองรับ ตรงนี้กทมดูแลยังไง ในเขตพื้นที่สาธารณสุขเข้ามาช่วยดูแลไหมหรืออะไร เพราะอันนี้บางทีเขาอาจจะต้องคอนแทคกับหมอนะในบางครั้งตรงนี้เราทำยังไงฮะ
คือเริ่มต้นของคนที่ตรวจพบเชื้อเนี่ยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
นะครับในระบบเดิมเนี่ยคือใครตรวจปุ๊บเนี่ยก็ใครตรวจเจอนะไปตรวจที่ไหนคนนั้นต้องเอาไปรักษา
อ่าฮะ อืม
แต่ว่าอันนั้นคือกติกาที่ตั้งแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเป็นไปตามกติกา
ครับ อืม
นะมันก็มีการเป็นตามกติกาเพราะบางทีเนี่ยแนวคิดบอกว่าเดิมเนี่ยนะคนสีเขียวเท่านั้นนะครับที่จะเข้าในศูนย์พักคอย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นหน่วยงานหรือราชเขาเรียกว่าโรงพยาบาลนะครับใช้ว่าสถานพยาบาลที่เข้ามาดูแลแล้วก็จะประเมินเฉพาะคนที่เขียวเขียวที่มีโอกาสหาย
อือฮึ ครับ อืม อืม
แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยที่ดูแล้วแย่สีเหลืองเนี่ยเขาจะไม่รับเข้าไปในนี้
อืม
นะเพราะว่าถ้าเขารับปุ๊บถ้าพัฒนาการเป็นแดงปุ๊บเขาต้องหาโรงพยาบาลต่อ
ครับครับ ครับ
เนี่ยมันคือปัญหาว่าเขาก็เลยไม่อยากจะรับเพราะฉะนั้นซี
อืม อืม
ไอ ที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะว่าง
ครับ
นะครับอันนั้นคือประการแรกเลยว่าซี
อะฮะ
ไอ จะว่าง
อะฮะ
คราวนี้ ในระบบของของการตรวจรักษาเมื่อตรวจเจอปุ๊บนะครับทางระบบเองเนี่ยเขาก็จะจับว่าถ้าผมป่วยเนี่ย
อืม
นะใครที่จะมาดูแลผม ผมจะต้องรู้ว่าโรงพยาบาลหรือว่าคนที่จะดูแลผมคือใครเขาก็จะมีมีหลายระบบนะครับ
อืม อ๋อครับ
ก็ก็จะเป็นระบบของคลินิกอบอุ่นนะครับก็คือคลินิกแล้วที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ย
อืม อาครับ ครับๆๆ อือฮึ
แล้วก็มีศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับที่อยู่ในพื้นที่
อืม
โรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ
อืม
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือโรงพยาบาลนะครับตามแหล่งที่ที่หมอที่มาตรวจอยู่
ครับอืม
อาจจะเป็นต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็ว่าไป
ครับ
คราวนี้ระบบการรักษาพยาบาลตัวนี้นะครับคือคนอยู่ที่เดิม
อืม
แต่สถานพยาบาลมันอาจจะมาจากที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง
อืม
มันไม่สอดคล้องกับพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
โดยหน้าที่หลักเนี่ยในพื้นที่ทุกตารางนิ้วของกทมเนี่ยคนที่เข้าไปดูแลก็คือศูนย์บริการสาธารณสุขที่เป็นหน่วยงานของกรุงเทพมหานครเอง
อา ครับครับ ครับ
คือกลายเป็นว่าท่านผู้ว่าอัศวินเองสั่งนักสั่งหนาเลยท่านบอกว่า
ครับผม ครับ <chuckles>
ใครไม่ดูเราก็ต้องดู
อืม
นะถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลก
อา
นะครับที่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ผมไม่จำเป็นต้องรู้ว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหม
ครับอาครับ ครับแล้วแต่ ครับๆ ๆ ครับ
คือยังไงก็ตามถ้าผมอยู่บ้านมีศูนย์บริการสาธารณสุขต้องเข้ามาดูแลผม
ต้องเข้ามาดู อา ครับ อย่างงี้ก็อุ่นใจ
นะยังไงก็ต้องมีคนมาดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
และการดูแลตรงนี้เขาก็ใช้วิธีการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา
อ๋อ ครับ
นะโดยโดยหมอหรือพยาบาลเนี่ยอยู่ในกลุ่มไลน์ด้วย
ครับ
ทุกวันเขาก็จะประเมินอาการนะครับใครมีปัญหาใครมีอาการก็จะแจ้งเข้ามาในกลุ่มไลน์
อืม อืม
หมอก็จะมานั่งดูนะ
ครับ
ถ้าจะปรึกษาเขาก็จะคุยกัน
อา
นะใช้โทรศัพท์ทางไลน์หรือโทรซูมแล้วก็คุยกัน
ครับครับ อาเพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ มาอยู่ในมินิที่ว่าเนี่ยนะครับ อาจจะมีการดูแลจาก เอ่อ เอ่อ หมอบางคลินิกติดตัวมาแล้ว อันนั้นก็แล้วแต่
ครับ
นะฮะ หรืออย่างไรก็ตามเนี่ยทาง เอ่อ ศูนย์อนามัยก็จะเป็นคนคอยมอนิเตอร์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะ จะเป็นคนดูแลอีกทีหนึ่ง แล้วก็กลุ่มไลน์ที่ว่าก็ไม่ใช่เป็นกลุ่มใหญ่โต
ครับ
ใช่ไหมฮะ อาจจะเป็น
ครับ
สิบ คน สิบห้า คนก็แล้วแต่ที่อยู่ในศูนย์มินินี้
ใช่ครับใช่ครับ
ผมคิดว่ามันจะทำให้เป็นการดูแลเนี่ยได้กระชับมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเอาละครับในส่วนนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากสังคมในภาค เอาละรู้แล้วว่าความร่วมมือแน่นอนจากมัสยิดก็ดีโรงเรียนก็ดี หรือแม้แต่วัดก็ตามเนี่ยนะครับได้ให้พื้นที่นะครับ ทีนี้อุปกรณ์หรือการสนับสนุนอื่นๆจากพี่น้องประชาชนคนทั่วไปเป็นยังไงครับตอนนี้เหมือนบางคนอาจจะอยากจะร่วมทำบุญอยากจะร่วมกันกุศลอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาแรกนะตอนที่เราเรายังไม่มีการตั้งตรงนี้
<chuckles> อ่าครับ
นะเอ่อเวลาที่ไปคุยกับเจ้าของสถานที่ไม่ว่าจะเป็นอิหมัมก็ดีทางเจ้าอาวาสวัดก็ดีหรือประธานชุมชนก็ดีเนี่ยเวลาที่เราไปชวนเขาบอกว่าเราตั้งอย่างนี้ไหมมันดีกว่าไหม
ครับครับอ่า ฮะ อือฮึ อืม ครับ
ทุกอย่างเขาเห็นด้วยหมด
อืม
แต่ทุกคนจะถามปัญหาเดียวแล้วข้าวปลาอาหารจะเอายังไง
อ่า
นะข้าวปลาอาหาร
อ่า
แล้วใครจะเลี้ยงใครจะดูแลเอาที่ไหนมา
อ่าอ่าเป็นห่วงเป็นห่วง อ่า ครับ
ทุกคนจะกลัวหมด
ครับ
ผมบอกว่าลองตั้งไปก่อน
อืม
นะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะทางทางท่านผู้ว่าเองเนี่ยจะมีถุงยังชีพอยู่แล้วยังไงก็ถ้าไม่มีเนี่ยเอาเอาไปให้ได้
อ่า ครับ ก็ต้องวัดได้แล้ว เบื้องต้นได้แน่นอนอืมอืม
ยังไงต้องมีอ่าในเบื้องต้นต้องมี แต่ว่าหลังจากอยากตั้งไปแล้วเนี่ยนะ
ฮะ ตั้งแบบเป็นไงฮะ
คือตั้งเป็นรูปเป็นร่างปั๊บเนี่ย
ครับ
คืออย่างน้อยอย่างที่ผมเรียนว่า คนที่ป่วยก็คือคนในชุมชน
อืม
มันก็คือพ่อแม่
ครับใช่ใช่ญาติพี่น้องครับ
ลูกหลานของคนที่อยู่เนี้ย ยังไงเขาไม่ยอมให้ให้พ่อแม่เขาอดหรอก
<laughs>
นะทุกคนก็จะเอาอาหารมาให้อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานเลยยังไงก็มีข้าวคือคนที่บ้านทำกับข้าวมาให้กิน
ครับครับ อืม อืมครับ
นะ แต่ว่าไอ้แค่นั้นนะมันมันธรรมดาไป คราวนี้คนอื่นที่รู้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการชมรมอะไรต่างๆสมาคมต่างๆรู้ปุ๊บเนี่ยแม้กระทั่งตาม
ครับ
อองค์กรไม่ว่าทางเป็นทางสำนักจุฬาอย่างเงี้ยนะทาง
อืมครับครับ
ทางกรรมการกทมเนี่ยก็ก็จะลงไปนะส่วนใหญ่ก็จะลงไปไปดูหมดแล้ว
ฮะ อืมครับ ครับ
แล้วก็เอาอาหารไปให้
อืม
นะอาจจะเป็นอาหารแห้งบ้าง
ครับผม
อาหารปรุงสุกบ้างก็แล้วแต่
ครับครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยท่านผู้ชมฮะจะเห็นว่าก็เป็น step ขั้นตอนนะฮะการบริหารจัดการมาเนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันนะฮะแต่เราก็พยายามนะฮะที่จะ <coughs> ช่วยกันขอดุอานะครับว่าให้มันคลี่คลายลงไปนะในสถานการณ์ที่รวดเร็วนี้ช่วงสุดท้ายอยากให้ท่านรองได้ฝากนะฮะกับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะในช่วงสถานการณ์โควิด
คือ อยากจะฝากนะครับทั้งที่ผู้ชมที่เป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็แล้วแต่นะครับว่า
ครับ
จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับมันเป็นมาตรการทางสังคมนะครับมันเป็นมาตรการของการที่ การจะช่วยดูแลสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งต่างๆมาตรการต่างๆที่รัฐบาลออกมาเนี่ยนะครับเราก็อยากให้ทุกคนถือปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมหน้ากาก
อืม อืม
อนามัยนะครับในเรื่องของการเว้นระยะห่าง ในเรื่องของการทำความสะอาดล้างมืออะไรพวกนี้นะครับมันเป็นมาตรการที่ ที่เขาคิดขึ้นมาแล้วว่าอันนี้คือมาตรการที่ถ้าเราทำแล้วมันจะช่วยเราได้แน่นอนอย่างน้อยเนี่ยเกิน
อืม
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือหลักศาสนาในเรื่องของความสะอาดนั่นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิมค่อนข้างจะเข้าใจเราต้องคิดอยู่เสมอนะครับว่าเราไม่เป็นโรคก็จริง
อืม อืม
เราไม่ติดเชื้อก็จริงแต่เราอย่าเป็นตัวพาหะที่เอาโรคเนี่ยไปให้คนอื่นเขา
อืม ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือการสนทนานะครับในช่วงวิธีสนทนากับท่านรองศักดิ์ชัยบุญมาวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรองศักดิ์ชัยบุญมาเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมุสสลามครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมและรองศักดิ์ชัยคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
และนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมครับคำถามว่าท่านผู้ชมนั้นอยากได้ความรักความห่วงใยจากคนรอบข้างแต่เราต้องถามตัวเราเองก่อนนะครับว่าเรานั้นได้ให้ความรักความห่วงใยกับเขาเหล่านั้นหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ในช่วงนี้การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การให้ความรักซึ่งกันและกันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นเป็นความจำเป็นมากเลยทีเดียวนะครับ นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานให้เราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ มุสลิมผู้หนึ่งผู้ใดซึ่งคิดจะทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าด้วยตัวเขาเองหรือกับผู้อื่นเพียงแค่คิดไม่ดีเฉยๆแต่ทว่ามิได้พูดออกมาหรือมิได้ลงมือกระทำเช่นนี้ศาสนาไม่ถือว่าเขามีความผิดแต่อย่างใดเพราะเขาเพียงแต่คิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ตราบใดที่เขาลงมือทำหรือพูดในสิ่งที่เขาคิดไม่ดีเช่นนี้เขาถึงจะมีความผิดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงเอาผิดต่อประชาชาติของฉันกรณีที่เขาเพียงแต่นึกคิดสิ่งที่ไม่ดีในใจของเขาเท่านั้นโดยมิได้พูดออกมาหรือมิได้ลงมือกระทำ บันทึกโดยมุสลิม